อ่าทีนี้นะครับเรามาดูข้อสอบ เกี่ยวกับสมาชิกเนาะแล้วก็การแจกแจงสมาชิกของเซต นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับอ่ะเขาถามว่า ข้อไหน ถูกต้องนะครับ อ่ะจากที่เราศึกษามาเนาะนะครับเขาบอกว่า A เนี่ยมีสมาชิกดังนี้นะฮะอ่ะศูนย์ หนึ่งเซตศูนย์เซตศูนย์ หนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูข้อกอไก่นะครับเซตหนึ่งเป็นสมาชิกของ A ถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ A มีสมาชิกเป็นอะไรบ้าง การดูสมาชิกเนี่ยให้เราดูเครื่องหมาย ดูในเครื่องหมายเซตนะครับเราจะเห็นว่ากอไก่อยู่ไหมครับไม่อยู่นั่นเอง ข้อกอไก่ผิดเพราะว่าที่อยู่คือเลขหนึ่งนะครับไม่ใช่เซตหนึ่งนะอ่ะ นะครับเพราะว่าเวลาดูสมาชิกให้เราดูเครื่องในเครื่องหมายปีกกานั่นเองนะครับเขียนเพิ่มหน่อยนะ เวลา ดู สมาชิก ของ เซตนะครับให้ ดู ข้างในฮะ เครื่องหมาย ปีกกานั่นเองนะครับ อ่าดูข้างในเครื่องหมายปีกกาเนาะก็คือเซตหนึ่งอยู่ไหมไม่อยู่นะครับอยู่แต่เลขหนึ่งนะข้อกอไก่เลยผิดข้อที่สองนะฮะเซตว่างเป็นสมาชิกของ A เซตว่างอยู่ใน A ไหมครับไม่อยู่นะข้อขอไข่ก็เลยผิดนะครับข้อคอควายนะครับศูนย์เป็นสมาชิกของ A ศูนย์อยู่ไหมครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับตอบข้อ คอควายนั่นเองนะครับทีนี้มาดูข้ององูนะตัว เอ็น เอ คืออะไรครับ N นี่คือ number นะ จำนวนสมาชิกของ A นั่นเองนะครับอันนี้คืออ่านว่าจำนวน สมาชิก ของ A นั่นเองนะครับดูดีว่า A มีสมาชิกกี่ตัวครับหนึ่งตัวสองตัวอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเนาะสามตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเพราะว่ามีเซตปิดอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีกี่ตัวสรุปหนึ่งตัวสองตัวสามตัวแล้วก็สี่ตัวงองูก็เลยผิดด้วยเช่นกันนะครับถัดมาดูข้อที่สองนะครับข้อใดต่อไปนี้เป็นเท็จนะ ต้องขีดเส้นใต้คำว่าเท็จคือข้อไหนผิดนั่นเอง กอไก่ถูกไหมครับศูนย์เป็นสมาชิกของศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องแล้วนะครับข้อไข่เนาะอันนี้ขอแก้เป็นเลขหนึ่งหน่อยนะฮะอ่ะหนึ่งเป็นสมาชิกคือหนึ่งอยู่ในนี้ไหมครับอยู่นั่นเองคือตรงนี้ นะครับสองอยู่ในนี้ไหม ไม่อยู่นะครับเพราะอันนี้คือเลขอะไรครับยี่สิบสามไม่ใช่เลขสองนะต้องมีลูกน้ำขั้นถึงจะถูกนะครับตอบข้อคอควายเป็นข้อที่ผิดนั่นเองนะครับนี่มาดูข้ององูครับยี่สิบสามอยู่ไหมอยู่ ถัดไหมครับถัดมา นี่มาดูข้อที่สามกันเลยนะครับ กำหนดให้ A นะครับเท่ากับเซต x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มลบนะฮะอันนี้ต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะคือคำตอบเนี่ยน้องอาจจะหาคำตอบได้จากการแก้สมการนี้ แต่เวลาเราตอบจริงให้เราตอบเป็นเครื่องหมายลบ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะมีตรงนี้บอกว่าจำนวนเต็มลบดังนั้นข้อกอไก่เลยผิดไปเลยเพราะมีทั้งบวกและลบถูกไหมครับข้ององูก็เลยผิดไปเลย นะครับดังนั้นจะเหลือแค่สองข้อคือไม่ขอก็คอควายนั่นเองมีโอกาสถูกทีนี้เรามาแก้สมการตรงนี้ฮะ อ่ะแก้สมการกำลังสองเนาะ นะครับมาดูเลย พี่พีก็เลยแยกออกมาเป็นสองวงเล็บเลยนะครับ อ่ะข้างหน้าคูณกันได้ x กำลังสองเนาะเป็น x กับ x ข้างหลังคูณกันได้หกมีเลขอะไรคูณกันได้หกครับบวกกันได้หนึ่งก็มีสามกับสองนี้ฮะ ทีนี้เครื่องหมายตรงกลางนะฮะตามตัวที่มากกว่าระหว่างสามกับสองอะไรมากกว่ากันครับสามมากกว่าก็เลยใส่บวกตรงนี้ ทีนี้มาดูตัวหลังครับคูณกันได้ลบ เครื่องหมายต้องเป็นไงกันครับ คูณกันได้ลบเครื่องหมายก็ต้องต่างกันนั่นเองนะครับเพราะว่าคูณกันได้ลบลองเช็คดูสิครับว่าทำถูกไหมใกล้คูณใกล้ได้เท่าไหร่ครับ สาม เอ็กซ์ เนาะ ใกล้คูณใกล้ได้เท่าไหร่ครับ ลบ สอง เอ็กซ์ นะฮะบวกกันได้เท่าไหร่ครับได้ x เดียวนั่นเองคือตัวตรงกลางนั่นเองนะครับเวลาจะเช็คเนาะว่าตรงกลางเนี่ย เป็นเท่าไหร่เนาะเอาใกล้คูณใกล้นะตัวที่ใกล้กันคูณกันแล้วตัวที่ไกลกันคูณกันแล้วเอามาบวกกันได้ตรงกลางถือว่าเราทำถูกต้องนะฮะเครื่องหมายตรงกลางตามตัวที่มากกว่านั่นเองนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยคูณกันติดลบแสดงว่าเครื่องหมายต้องต่างกันนั่นเองนะครับทีนี้เวลาเราตอบให้เราตอบเครื่องหมายตรงข้ามกันในวงเล็บนะฮะ ตรงนี้เป็นบวกสามให้เราตอบเป็นลบสามฮะ ตรงนี้เป็นลบสองให้เราตอบเป็นเลขสองนั่นเองนะครับแต่เซต A เขาต้องการเครื่องหมายที่เป็นลบนะฮะดังนั้นเราตอบว่า A เท่ากับเซตลบ สามนั่นเองนะครับผม